อะไรนะ
สวัสดีครับ ผมนายศักดิ์ศรจันทร์สบคหนึ่งมหกที่สิบสองครับ
เออแล้วตังค์มันยังไม่เข้าสักทีวะ
สวัสดีครับผมนายวัดสั่งเมืองอยู่สบคหนึ่งมหกเลขที่สิบสามครับ
มันไม่ส่ง
แล้วแล้วมึงอ่ะมึงคิดว่ามันจะทันไหม
วันนี้จะมาทำการต่อ
ไม่ส่งเหรอ
มันจะทันไหม
การทดสอบ
ไม่เหรอ
สภาวะลัดวงจรนะครับ
ถ้าเธอว่า
กูได้สามพัน
มาเริ่มต่อกันเลยนะครับ
ก็ได้มาสามพันอยู่
อ่ะแล้วเดือนหน้าได้แหละ
ก็น่าจะทบมาหมดอ่ะ
ทบมาหมดก็คือหกพัน
ไม่รู้อ่ะกี่เดือนก็ไม่รู้
แล้วก็นั้นอีกเป็นเก้าพันห้า
เดือนนี้ดิไอเวน
อะไร
เดือนนี้ดิ
อย่างนี้นะก็เดือนนี้ผมได้ไปแล้ว
ของมึงก็เดือนหน้าไง
ก็ใช่ไงผมเดือนหน้า
ของกูเดือนนี้
ผมเดือนหน้าเหรอ ผมพูดผิดตั้งแต่
งงงงก็มึง
มันเขาเขาส่งตั้งแต่เดือนที่แล้ว
งงที่อะไร ของกูได้ไปแล้ว
แล้วพี่น้าได้เดือนไหน
ได้ได้ตังค์ยัง
ได้ตังค์ตอนไหนตอนเดือนไหน
ได้ตังค์ไปสามพัน เมื่อวันที่ยี่สิบสี่
ถัดมา
เออนะ
อืม
อ๋อแปลว่ายี่สิบสี่นี้พี่จะได้ทั้งหมด
ตอนนั้นก็เข้ายี่สิบสี่ เออ
เนี่ยก็รอดูของพี่นะได้เท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้น
เมื่อทำการเปิดสวิตช์แล้วนะครับ
กูน่าจะได้ลำบากเลย
เราจะมาอ่านค่านะครับ
มันก็ได้อีกรอบเป็นหกพัน
ค่าแรงดันได้ เจ็ดจุดสอง โวลต์ครับ
เดือนหน้า
ค่า power ได้
พฤศจิเราไม่ได้
เจ็ด วัตต์ครับค่าแอมป์ได้
พฤศจิธันวา
หนึ่งจุดแปด ครับ
มกรา มีปลายเที่ยหมื่นสองมันจะมี มึงได้สองพัน
ครับ การคำนวณนะครับ Short Circuit
เขาจำได้สิบสามพฤศจิมึงได้ตังค์
Induction นะครับได้ สามจุดเจ็ด
ยังไม่ส่ง
โอห์มครับ
เอ้ยก็หมายถึงตอนนั้น
Short Circuit Power Factor นะครับ
เดือน ตอนนั้นใหม่ๆ
ได้ ศูนย์จุดห้าแปด
ใช่ไหม แล้วพี่แม่งล้ำเฮียแต่ไปสี่วันห้าคนเดียว
ห้าแปดสามนะครับ
ล้ำ
ของกูไม่พอ
Short Circuit
ของเราเราได้สามพันห้ากันหมดเลย
Resistance นะครับได้สองจุด
นะได้สองพันแปด
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งโอห์มครับ
เออของพี่นัทได้สองพันแปด ก็เปลี่ยนไม่ได้
กูก็ใส่ไป สามพันห้า
Short Circuit Resistance Induction นะครับ ได้สอง
เปลี่ยนไม่ได้ด้วย
สองจุดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่ง ครับ
แล้วพี่ก็ต้องคิดอีกว่าจะ จ่ายก่อนหรือไปต่อก่อน
Active Resistance ครับได้ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดแปดโอห์มครับ
ก็จ่ายไปแล้ว
จ่ายเขาไม่ต้องมาสอบแล้ว
Resistance
มันตังค์
Induction นะครับได้หนึ่งจุดศูนย์แปด
เออแต่เขาบอกว่าให้ที่ปรึกษาเป็นเลื่อนได้นะ
หนึ่งจุด
เลื่อนไปอีกสัก
ศูนย์แปด
สี่ห้าวัน
โอห์มครับ
ไม่ให้ห้าวันเลย
ครับเราเราลองมาทำการจ่ายโหลดกันนะครับ
หลายวันเลย
ค่า C เจ็ด ไมโครฟารัดครับ แล้วก็ค่า R หนึ่งร้อยหกสิบ โอห์มครับ ลองทำการเปิดสวิตช์นะครับ ค่าแรงดันได้ เจ็ดจุดสาม โวลต์ครับ ค่าแอมป์ได้ หนึ่งจุดแปด แอมป์นะครับ ค่า power ได้ เจ็ด วัตต์ครับ ครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ